ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
ทหารไทยลุยเดือดค่ะ ซีลเข้มชายแดนออกกฎเหล็กจัดการเครือข่ายว้าแดงหลังของกลางรถใหญ่ทะลักเข้าไทยค่ะ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะในฐานะผอ.สอปชดนะคะได้แจ้งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดตากค่ะดำเนินการนะในการสั่งปิดท่าข้าม สี่สิบแปด หลังของกลางรถใหญ่คาดว่าเป็นของเครือข่ายว้าแดงทะลักเข้าไทยค่ะ ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะจากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะมีรายงานว่าพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีค่ะผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้มีหนังสือคำแถลงการศูนย์สั่งการชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านนะหรือว่าสอปชดส่วนหน้าค่ะด้านเมียนมาจังหวัดตากเรื่องการระงับการผ่อนปลนการใช้ช่องทางอื่นนอกทางอนุมัติเฉพาะค่ะเพื่อการขนส่งสินค้านะตามพระราชบัญญัติศุลกากรพศสองพันห้าร้อยหกสิบค่ะมาตรา แปดสิบสอง วรรคสองในพื้นที่จังหวัดตากฉบับที่ สามหกสอง ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาค่ะด้วยปรากฏข่าวสารเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคหกร่วมกับตำรวจภูธรภาคหกค่ะเข้าตรวจสอบกรณีเจ้าหน้าที่กองบังคับการตำรวจนครบาลหกได้จับกุมผู้ลำเลียงยาเสพติดจำนวนสองคนพร้อมของกลางยาเสพติดยาบ้าประมาณ สิบแปด ล้านเม็ดค่ะยาไอซ์จำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเคตามีนจำนวน สามร้อย กิโลกรัมในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะจากการสอบถามผู้ต้องหาค่ะที่ถูกจับกุมให้การว่าเมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะคะได้นำรถบรรทุกทะเบียนจังหวัดสมุทรปราการหัวค่ะแล้วก็มีทะเบียน เจ็ดสี่หกหกสองสี่ ค่ะสมุทรปราการพ่วงท้ายค่ะบรรทุกน้ำดื่มข้ามไปเมียนมาค่ะผ่านช่องทางแม่กุหลวงท่าสี่สิบแปดหมู่หนึ่งตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดค่ะแล้วก็มีการพักค้างคืนอยู่ที่ฝั่งเมียนมาก่อนที่จะมีคนมารับรถออกไปเพื่อบรรทุกยาเสพติดดังกล่าวค่ะแล้วก็ได้มีการลักลอบนำผ่านบริเวณช่องทางบ้านแม่กุหลวงท่าสี่สิบแปดหมู่หนึ่งตำบลแม่กุนะคะอำเภอแม่สอดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนั่นเองนะคะเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะการปฏิบัติของศูนย์สั่งการชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านด้านเมียนมาจังหวัดตากภายใต้การกำกับของศูนย์อำนวยการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงนะคะในพื้นที่ชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ด้านนายชูชีพพงษ์ชัยค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดตากค่ะเป็นผู้อำนวยการศูนย์สั่งการชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านนะด้านเมียนมาจังหวัดตากได้แจ้งนายด่านศุลกากรแม่สอดค่ะระงับการใช้ช่องทางบ้านแม่กุหลวงท่า สี่สิบแปด หมู่หนึ่ง ตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดค่ะของนางสาวกัญญาแก้วมาสำหรับการนำเข้าส่งออกขนส่งสินค้าณช่องทางอื่นนอกจากอนุมัติที่ได้รับอนุญาตนะคะตามพระราชบัญญัติศุลกากรพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา แปดสิบสอง วรรคสอง การนำเข้าและก็ส่งออกขนส่งสินค้าและสินค้าผ่านแดนนะคะณช่องทางอื่นนอกทางอนุมัติที่ได้รับอนุญาตตามพระราชบัญญัติศุลกากรพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา แปดสิบหก วรรคสอง ห้ามไม่ให้บุคคลและยานพาหนะข้ามไปมากับสินค้าโดยเด็ดขาดค่ะทั้งนี้ค่ะให้ผู้ประกอบการนะดำเนินการขนถ่ายสินค้าลงในเรือโป๊ะหรือสิ่งอื่นใดที่ใช้ลำเลียงสินค้าในการนำเข้าและก็ส่งออกสินค้าเท่านั้นค่ะซึ่งในการนี้ค่ะจังหวัดตากจึงขอขอบคุณประชาชนในพื้นที่สื่อมวลชนทุกแขนงและทุกภาคส่วนในการแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์เพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะแล้วก็นำไปเผยแพร่ให้กับประชาชนเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องต่อไปค่ะทั้งนี้ค่ะมีรายงานว่าพลเอกทรงวิทย์ค่ะผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะในฐานะผอ.สอปชดค่ะได้แจ้งให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดตากค่ะดำเนินการในการสั่งปิดท่าข้าม สี่สิบแปด นะคะเนื่องจากเป็นอำนาจของฝ่ายมหาดไทยนั่นเองค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ